สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา บริษัทผู้ผลิตรถยนต์จากค่ายญี่ปุ่นอย่าง Honda เดินหน้าเต็มสูบเกี่ยวกับการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เมื่อล่าสุดได้ทำการลงทุนและร่วมมือกับ LG ค่ายยักษ์ใหญ่จากแดนกิมจิ ด้วยเงินลงทุนถึง สี่พันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท เพื่อทำการเปิดโรงงานผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า โดย Honda ได้กล่าวว่าจะจับมือร่วมทุนกับผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์จากเกาหลี เพื่อทำการเปิดโรงงานแห่งใหม่ในสหรัฐอเมริกา โดยโรงงานนี้จะผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าโดยเฉพาะ เพื่อป้อนให้กับ Honda และนำมาผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เพื่อจำหน่ายในแถบภูมิภาคฝั่งอเมริกาโดยเฉพาะ แต่ในการเปิดเผยข้อมูลรอบนี้ยังไม่ได้ระบุว่าโรงงานแห่งใหม่นี้จะถูกสร้างขึ้นแถวไหน แต่มีแผนจะเริ่มก่อสร้างในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม และพร้อมจะป้อนชิ้นส่วนแรกเพื่อทำการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า โดยจะมีกำลังการผลิตอยู่ประมาณ สี่สิบ กิกะวัตต์ต่อชั่วโมง หรือถ้าผลิตเป็นแพ็ค ตกแพ็คละ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ก็จะสามารถผลิตได้ สี่แสน แพ็คต่อปีนั่นเอง โดยแบตเตอรี่ที่ผลิตออกมานั้นจะเป็นแบบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบถุงห่อ หรือบรรจุถุงแบบอ่อน ทำให้มีขนาดเล็กลง รวมทั้งน้ำหนักเบา โดยแบตเตอรี่แบบใหม่นี้จะนำมาใช้กับรถ อี วี ของ Honda ทุกรุ่น และ Acura สำหรับรถตลาดอเมริกาเหนือด้วย ในขณะที่ Honda เองก็เตรียมนำเทคโนโลยี Honda E ที่พัฒนาเองภายในสำหรับรถ อี วี ขนาดเล็กมาใช้ โดยเตรียมเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก กับแบรนด์ Honda และ Acura และ Honda เองก็มีแนวโน้มว่าจะใช้แบตเตอรี่ที่ร่วมมือกับ LG มาปรับใช้กับรถยนต์ต้นแบบของ Sony อย่าง Vision S Concept ด้วย และเพื่อให้เป็นไปตามแผนที่จะผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าให้ครบ สามสิบ รุ่นภายในปี สองพันสามสิบ จำนวนทั้งหมด สอง ล้านคันต่อปี รวมทั้งยังได้รับสิทธิประโยชน์ของการลดภาษีรถยนต์พลังงานไฟฟ้าใหม่สำหรับรถที่มีการผลิตในอเมริกาด้วย นอกจากนี้ Honda เองก็กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาแบตเตอรี่เทคโนโลยี Solid State อยู่เช่นกัน แต่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดออกมาเพียงเท่านั้น และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ